รศัพท์แล้วบ่ คุณนิคมรับแล้วบ่ จ้า ขอบคุณ เอฟ ซี นะจ๊ะ เอฟ ซี บุญเกิด จ้ะส่งยิ้มมาให้ไปไปมามา คุณนิคมก็หายวับไปอีกไปลักลี้เบิ่งอยู่ไสน้อ ไปลักลี้เบิ่งอยู่ทางใดบุเพิ่นไปแอบทางใดบุ เพิ่นไปแอบแล้ว จ้าขอบพระคุณนะจ๊ะเนาะ หนึ่งล้านดวงตาเนาะขอบพระคุณหลายเด้อ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเนาะพี่น้อง กลับมากำลังใจมื้อนี้ อัน อัน เอฟ ซี เพิ่นเกิดนอนง่ายบ่ นอนง่ายบ่คันว่านอนง่ายเดี๋ยว เดี๋ยวลงไลฟ์อีกอะ ให้ได้จักสองชั่วโมงแล้วจะลงไลฟ์ สิแชตถามหลังบ้าน มิดจัดเลยบาดนี้ ไปไสน้อคนโคราชนี่น้อ มิดจัดเลยคนโคราชไปออดบ่ทางไหนน้อไปลักเบิ่งทางไหนบุ ส่องเบิ่งก่อน คือบ่เห็นขึ้นมาน้อคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วไปทางไหนน้อ บ่เห็นบ่เห็นคอมเมนต์ขึ้นมา ลักไปนอนแล้วบ่รึไปเข้าห้องน้ำน้อ ลักหนีจากกันแล้วบ่ จ้าขอบคุณหลายนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเนาะที่มา ให้กำลังใจยายนาขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า จ้ามื้อนี้ก็ มานั่งไลฟ์เนาะพี่น้องเนาะนั่งไลฟ์เก็บชั่วโมง แต่นั่งไลฟ์เก็บชั่วโมง ว่าได้ชั่วโมงน้อยอยู่ชั่วโมงบ่ทันหลาย ก็สิเก็บไปเรื่อยๆแหละเนาะทุกคน เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าสิไปถึงหลักชัยนำเพิ่น ขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อ นั่งท่าอยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอก จ้าขอบคุณสองล้านดวงตาจ้าทุกคน ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่เป็นกำลังใจยายนามื้อนี้ ยายนาก็ขอบคุณหลายเด้อผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเด้อจ้าเด้อแวะเข้ามา ทักทายกันเนาะแวะเข้ามาทักทายกัน จ้ะ เดี๋ยวรอจักหน่อยยายนาก็จะลงอยู่ดอกจ้ะ พี่น้องก็จะได้พักผ่อนเนาะ ไปไสน้อคุณนิคมมิดจัดเลยว่า อันบ่าวบุญเกิดไปทางไหนบุญนำมันมาดูไปทางไหน อันบ่าวโคราชไปทางไหนน้อบ่าวโคราชเนาะ บ่เห็นคอมเมนต์เลยบ่าวโคราชอะ <laughs> จ้าจะถือจะซ่ายายนาเด้อยายนาก็เว้าเล่นไปซั้นล่ะเนาะ อันลงคลิปมื้อละจักคลิปเนาะพากันลงคลิปมื้อละจักคลิป จ้ะพากันลงคลิปมื้อละจักคลิปเนาะ คือบ่ตอบแหน่เนาะไปไสหมดเนาะ คือบ่ตอบยายนาแหน่เนาะ พากันไปไสหมดว่าหั้นคือยังแซวๆอยู่ จ้ะ จักถึงหรือยัง จ้า ยายนาจะลงไลฟ์แล้วนะพี่น้องเนาะ จ้ะก่อนลงไลฟ์มื้อนี้ก็กราบสวัสดีนะจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้าเนาะ ที่มาให้กำลังใจยายนามื้อนี้ยายนาก็ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อจ้าขอบคุณ อันแม่อันแม่น จ้าขอบคุณอัน <laughs> คุณนิคมนะจ้าเนาะขอบคุณคุณบุญเกิดนะจ้าเนาะที่มาให้กำลังใจยายนามื้อนี้ขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอมีแต่รอยยิ้มให้กันเนาะ จ้ารอยยิ้มให้กันทักทายกันนะจ้าเนาะมื้อนี้นำมาหลักกิโลขอบคุณหลายจ้าเด้อ จ้าบ๊ายบาย